ไปดูสามมิติ ความหลากหลายทางชีวภาพกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปชมภาพยนตร์สามมิติกันนะคะ ไปไปไป
ใช่ครับ
ใส่แว่นไว้ลูกใส่แว่นไว้ อ่ะก็เดี๋ยวชมภาพยนตร์ไง
มาไว้บนตักเลย ภาพยนตร์หรือยังคะ ค่ะน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพยนตร์พร้อมกันเลยค่ะ และที่เพิ่งจบไปนะคะก็คือจุดกำเนิดของโลกนะคะเอาเด็กๆถอดแว่นเลยค่ะ เมื่อกี้มีใครได้จับโลกบ้างยกมือหน่อยยกมือ เลยเดี๋ยวเราจะคืนแว่นนะคะที่
โอ้
นอนแล้วยกเข่าขึ้นนะ
สไลเดอร์สไลเดอร์
โอ้โหดีใจ
สไลเดอร์สไลเดอร์ มาสไลเดอร์
รู้จักบริสลามครับบริสแลมบ้างหรือบริโก้
สไลเดอร์สไลเดอร์ อ่ะ
ไม่อยากเล่นเลยครูมันเบียดกัน
อ่า
นอนแล้วยกเข่าขึ้นนะครับนอนแล้วยกเข่าขึ้น แล้วหนูได้ไหลไปอาจารย์ไปก่อนไหมครับไปรับน้อง
อ้าวได้ค่ะ ไปก่อนละสไลเดอร์ค่ะ
คุณน้อง
เอ๊ รอถ่ายรอถ่าย เออ